สวัสดีครับ วันนี้ สีไม้ กับครูอวยชัยก็ลองมาเขียนผักกันบ้างนะครับ ก็ลองเขียนดอกกะหล่ำปลีนะครับ ซึ่งดอกกะหล่ำปลีนี่ มีลักษณะน่าเขียน มากทีเดียวครับ เริ่มต้นเมื่อเราร่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ลงสีเหลือง รวมๆไว้ก่อนนะครับ แต่แล้วก็ตามด้วยสีเขียวอ่อนบางๆเบาๆค่อยๆเน้นนิดๆนะครับ ค่อยๆเน้นแสงเงาตรงไหนที่ลึกตรงไหนที่มืดก็ลงเยอะหน่อย ตรงไหนที่สว่างก็เบาๆกลืนเข้ากับสีเหลืองนะครับ ก็สังเกตกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่มันซ้อนกันอยู่ ตรงไหนที่ ลึก ตรงไหนที่สว่าง สำคัญที่สุดก็คือสว่างกับมืดนี่แหละครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดมิติขึ้นมา ก็ใช้เวลามากหน่อยนะครับสำหรับเขียนดอกกะหล่ำปลีดอกนี้ เพราะว่ารายละเอียดเขาเยอะทีเดียว ก็ค่อยๆสังเกตกันไปนะครับ ทีนี้สีเขียวเข้มก็เริ่มเกิดขึ้นมานิดหนึ่งสำหรับที่ที่ตรงไหนที่ลึกนะครับ ตรงไหนที่เป็นซอก แล้วก็ดูเรื่องราวไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวรายละเอียดของแต่ละ แต่ละส่วนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงไหนที่ สว่างเราก็เว้นไว้นะครับ เว้น ตรงไหนที่ลึกเราก็ค่อยๆกดน้ำหนักลงไปเบาๆนะครับ อย่าเพิ่งไปกดแรงมาก อยากจะให้นุ่มนวลสวยงามก็ต้องใจเย็นๆกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่ เน้นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือปลายดินสอนะครับ เราก็ต้องปรับแต่งกันอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นดินสอมันจะทู่เราก็จะควบคุมยากนิดหนึ่งตรงไหนที่มันละเอียดนะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าใช้สีเหลืองเข้ามาเกลี่ยน้ำหนักให้มันกลืนกันระหว่างเขียวเข้มกับเขียวอ่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้สีส้มนะครับมาเป็นตัวเบรกสีเพื่อให้สีมันไม่แป่นจนเกินไปนะครับแล้วก็มันจะเพิ่มสีสันให้สวยงามขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ลงกันเบาๆให้ทั่วๆนะครับแล้วก็เอาสีเหลืองกลับเข้ามา เน้นย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้สีมันกลืนกัน ทีนี้ก็ใช้สีน้ำเงินเข้มนะครับเข้ามา กดน้ำหนักในส่วนที่มันลึกนะครับเพื่อให้มันเกิดมิติชัดขึ้นมาอีก พร้อมกับตอนนี้เราก็สำรวจรายละเอียด เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ สำหรับรายละเอียดนี้ถ้าหากว่าเรา มองเห็นมากเท่าไหร่นะครับเสน่ห์มันก็จะเกิดขึ้นมากเท่านั้นเพราะว่าการทำงานเขียนภาพมันก็ต้อง หัดสังเกตแล้วก็ ความปราณีตความสะอาดความเรียบร้อยต่างๆนี้เป็นเป็นตัวช่วยเสริมเสน่ห์นะครับ ทำให้ภาพของเราเกิดความงามมากยิ่งขึ้นตามลำดับ นะครับช่วงนี้ก็ช่วงท้ายๆแล้วเราก็ ค่อยๆดูในความสะอาดความเรียบร้อยตรงไหนที่จะเพิ่มเติมตรงไหนที่จะ ลบหรือเช็ดออก หรือว่าตรงไหนที่มันมีความหยาบอยู่เราก็ใช้สี เข้าไป เกลี่ยนะครับเข้าไปเกลี่ยหรือไปกดเบาๆทำให้สีมัน กลืนมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับตอนนี้ การเขียนกะหล่ำปลีของเรานะครับก็ เสร็จแล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมีแต่เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ